สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวดูภาพรวม เอ็กซ์ ยู ภาคเช้านะครับ เดี๋ยวเราดูที่ เพจเทรดทองนะครับเมื่อเช้าอัปเดตภาพนี้ไปนะครับอธิบาย จุดต่ำสุดก่อนหน้านะครับอยู่ตรงนี้หนึ่ง แปดเก้าห้านะครับ หลังจากนั้นก็มีการยกไฮขึ้นมานะครับ หนึ่งเก้าสี่เก้านะครับแล้วก็ sideway down ลงมาสองวันแล้วนะครับ ทำ low ไว้เมื่อคืนหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะครับหลังจากนั้นก็ปรับขึ้นมานะครับแล้วก็เริ่มออกข้างเช้านี้ นะครับเช้านี้มีโอกาสจะย่อลงมานะครับแนวที่มีโอกาสจะย่อลงมาอยู่ที่ประมาณหนึ่งเก้าสามสี่ หนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับสำหรับคนที่ติด sell ในโซนนี้นะครับแนะนำว่าควรออกมาก่อนนะฮะเพราะลักษณะดูเหมือนจะเขาจะย่อเพื่อจะขึ้นต่อ นะครับถ้าการย่อครั้งนี้ไม่หลุดตัว หนึ่งเก้าหนึ่งแปดเดี๋ยวภาพจะขึ้นต่อชุดหนึ่งนะครับหมายความว่าเดี๋ยวมีโอกาสจะผ่านตัว high เดิมมานะครับหนึ่งเก้าสี่เก้านะฮะ นะครับถ้ามันผ่านแนวนี้มานะครับโซนถัดมาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งเก้าห้าสอง หนึ่งเก้าหกสาม หนึ่งเก้าเจ็ดสามนะครับตัวเลขกลมๆก็ประมาณหนึ่งเก้าห้าห้า หนึ่งเก้า หกห้า หนึ่งเก้าเจ็ดห้าโดยประมาณนะครับ ลักษณะก็คือเป็นการ sideway up นะครับผมเขียนอักษรตัวนี้ไว้นะครับเป็น A นะครับ ที่ลงมาลึกๆเป็น B นะครับแล้วก็มีโอกาสจะเด้งขึ้น C มานะครับทิศทางเป็นการ เด้งในทิศทางขึ้น นะครับน่าจะ น่าจะค่อยๆ ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นไปนะครับกลยุทธ์น่าจะย่อไปน่าจะโอเคกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดู กราฟ ผ่าน TradingView ในกันนะครับคือภาพเดียวกันนะครับภาพเดียวกันแต่ตอนนี้มันเริ่มจะย่อใช่ไหมครับ เดี๋ยวแนวย่อก็เดี๋ยวเราวัดแบบนี้นะ ก็คือในในภาพหลักก็คือจะย่อลงมาก่อนนะย่อเสร็จนะครับถ้าไม่หลุด low เนี่ยมันจะขึ้นไปใหม่ นะครับทีนี้เราเวลาเราดูนะครับเราดูว่าชุดย่อก่อนนะครับ เราจะดูแนวย่อว่าเขาน่าจะย่อถึงไหนเพื่อเราจะ หาตำแหน่งรับนะครับ ผมจะวัดเทียบตรงนี้ลงมานะ แล้วก็วางที่ high นี้ ระยะสั้นคาดว่า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสามสาม หนึ่งเก้าสามหนึ่ง หนึ่งเก้าสองเก้าเนี่ยมีโอกาสจะถึงอยู่นะครับถ้าเรามองว่าขึ้นก็ต่อราคาดีกว่านะให้เขาย่อลงมาเราค่อย buy นะครับสำหรับคนที่ sell สั้นมา ก็ถ้าไม่หลุด ถ้าไม่หลุด low นี้นะครับมันมีโอกาสเด้งเหมือนกันนะหนึ่งเก้าสองแปดโดยประมาณนะฮะ นะครับสำหรับคนที่ sell ลงมาแล้วนะครับถ้ามันไม่หลุด low เราจะอาจจะต้อง take profit ก่อนเพราะมันคือการย่อเดี๋ยวมันจะดีดกลับใส่เรา นะครับคนที่จะ buy นะครับ ก็ต่อราคาที่หนึ่งดีกว่านะนะครับได้ต่ำกว่าหนึ่งเก้าสามสองยิ่งดี นะครับ อันนี้ไอเดียของ เอ็กซ์ ยู นะมองว่าจะย่อเพื่อจะขึ้นต่อทีนี้เราดู คู่อื่นประกอบนิดหนึ่งว่า นะครับ แนวโน้มมันสนับสนุนกันหรือเปล่านะครับ เราดูเงินบาทก่อนนะครับเงินบาทให้ดูในมิติของ การฝากหรือถอนดีวันนี้นะครับ เงินบาทวันนี้น่าจะอ่อนค่าพอสมควรนะขึ้นมาถึง ตอนนี้ สามสิบสามจุดหกห้า นะครับ เดี๋ยวเราถอยมาดูภาพใหญ่นี่ดีกว่า สักสี่ชั่วโมงนะ ก็ถ้าดูแล้วเนี่ยตามสัดส่วนมันจะขึ้นต่อได้หน่อยนะ เดี๋ยววันนี้ถ้าใครถอนเงินเนี่ยจะได้เงินเยอะพอสมควรนะถ้าถ้าเราเปลี่ยนจากเงิน ยู เอส ดี มาเป็นไทยบาทนะครับ นะครับมันขึ้นมาในสำคัญโซนที่ใกล้ที่สุดก็จะอยู่ประมาณนี้สามสิบ สามสิบสามจุดเจ็ดนะครับถ้าไกลกว่านั้นก็คือเกือบเกือบสามสี่เลยนะอ่ะลองดูโซนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โซนแรกอ่า Fibo ร้อยหกจุดแปดโซนมาก็ Fibo สองร้อย นะครับวันนี้ถ้าถอนได้เยอะนะครับถ้าใครจะฝากเติมพอร์ตมันเราเสียเปรียบหน่อยนะ คือเราเสียเปรียบอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ถ้าจำเป็นถ้าจำเป็นต้องฝากจริงก็ลองดูแต่ว่าถ้าวันนี้ถ้าดูแนวโน้มเนี่ยน่าจะเป็นฝั่งถอนมากกว่า นะครับในส่วนของ ยู เอส ดี ไทยบาทนะ ถัดมามาดู bond yield นะครับ สิบ year นะครับ สิบ year ก็พุ่งอยู่นะครับ ถ้าพุ่งแบบนี้ เอ็กซ์ ยู น่าจะย่อนะครับ ก็ถูกต้องนะ เดี๋ยวลองเทียบชุดนี้ดูว่า bond yield มันน่าจะไปต่อได้ถึงไหนนะ เห็น low นี้นะครับเห็น high นี้ วัดเด้งขึ้นไปก่อน ก็ระยะสั้นๆนะใน ในรายวันนะครับถ้าย่อไม่ลึกมากมันจะขึ้นต่อไปทางนี้เลยนะครับ ถ้า bond yield มันขึ้นไปถึง สองจุด สองจุดสี่หนึ่งเจ็ด เนี่ยนะฮะ ทองคำมันจะย่อนะแต่ว่าตอนนี้ผมพยายามดูว่าอันไหนจะอันไหนจะย่อก่อนนะ นะครับระยะสั้นๆนะครับ เอ็กซ์ ยู น่าจะย่อมาก่อนนะครับแต่ bond yield น่าจะขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวพักบ่ายอัปเดตอีกทีกว่า นะครับอ่าถัดมา ดู dollar index นะครับ dollar index dollar index มันจะเด้งนะ ก็ถูกต้องนะนะครับ dollar index เด้งนะครับ อันนี้ dollar index ก็เด้งไม่เยอะนะแต่ว่าดูเงินบาทอ่อนค่ามากนะวันนี้ นะครับ dollar index โซนถัดมาจะอยู่ประมาณสักเก้าสิบ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้านะครับมีโอกาสจะขึ้นมาทางนี้เหมือนกัน ถ้าเราเห็น dollar index พุ่งแบบนี้นะถ้าเราไปดูคู่ของ อี ยู เนี่ย อี ยู น่าจะน่าจะย่อลงมาแล้วนะครับ เห็นไหมย่อมาเนาะ นะครับ แนวถัดมานะถ้าของ อี ยู ก็ทิศทางประมาณนี้แหละดูแล้วเนี่ยมันย่อลงมามันเด้งย่อลงมา ก็น่าจะลงได้ลึกเหมือนกัน อ่าเราเราเทียบแบบนี้นะครับ เราก็ไปวางหัวนี่นะเนี่ย สัดส่วนเท่ากันน่าจะลงมานี่เลยนะ หนึ่งจุดศูนย์เก้า สามห้าสี่นะทิศทาง มาทางไฟโบแปดเอ็ดไฟโบร้อยนะ อ่าเราดูคู่ถัดมานะครับอ่าน้ำมันนะครับวันนี้น้ำมันน่าจะพุ่งเนาะ ก็คือจริงๆอ่ะ sentiment นะครับ sentiment เนี่ยดูน้ำมันมันมันปรับขึ้นมาจากตรงนี้นะอ่าดูใหม่นะฮะ คือในดูภาพหลักเนี่ยคือการเด้งก่อนนะอันนี้คือจุดสูงสุดก่อนหน้าที่ทำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเหรียญนะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเหรียญจุด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้านะ อ่ะผมให้เดียวนี้นะครับ ตัวเลขที่โบรกที่เราเทรดแต่ละโบรกไม่เหมือนกันเลยนะครับ ให้ไปดูโบรกที่ท่านเทรดเป็นหลักแต่ผมวัดเป็นไอเดียให้ดูนะเพราะว่า ตัวเลขมันต่างกันเป็นเป็นหลายเหรียญเลยนะครับเป็นหลักเหรียญสองเหรียญเลยนะครับแต่สัดส่วนของไฟบูนี่มันเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับก็ถ้าในพูดในภาพหลักคือการเด้งนะและที่สำคัญทิศทางขึ้น โซนถัดมาก็จะอยู่ประมาณสักหนึ่ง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 ห้าจุดเจ็ดห้านะครับ แต่ถ้าเรามองจากชุด ชุดที่เขาขึ้นไปตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมี ยก high ยก low ยก high ยก low เล็กๆอยู่นี้นะครับชุดที่มันเกี่ยวก็คือชุดนี้ นะครับแล้วก็ไปเทียบไปชุดนี้นะ เดี๋ยวเราวัดสองชุดพร้อมกันนะ ชุดนี้นะครับ ใช้ low นี้ high นี้และก็ low นี้นะ ภาคเช้าเนี่ยคาดว่า อ่า ยู เอส Oil เนี่ยยังพอจะขึ้นไปต่อได้นะนะครับด้านล่างเราตี trend line ไว้เส้นหนึ่ง นะครับเชื่อมตรงนี้ นะครับ low นี้กับ low นี้นะตีให้ผ่านแบบนี้ก็ได้ครับ ก็มีโอกาสจะขึ้นมาถึงหนึ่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 งสี่จุดห้าเหมือนกันนะ ให้ไปดูตัวเลขที่เราเทรดอยู่นะว่ามันมันตัวเลขไหนกันนะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูตัวนะ ถ้าโบรกที่ผมเทรดอยู่ อ่าตัวนี้ ตัวเลขมันจะต่างกัน นะครับให้ไปดูโบรกเราเทรดนะ ถ้าในสัดส่วน Fibo ร้อยเหมือนกันนะครับมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งหนึ่งสองจุดห้า นะครับถ้าใครเทรด โบรกไหนก็ไปดูตัวเลขของโบรกนั้นนะแต่ว่าสัดส่วนมันคล้ายกัน นะครับวิธีวัดเหมือนกันนะก็คืออันนี้เหมือนกันนะ นะอันนี้ high หนึ่งนะครับ low สองเนี่ยอันนี้ high สาม อันนี้ low สี่เนี่ยอันนี้ high ห้าเนี่ยทิศทาง ดู Fibo ร้อยเหมือนกันนะ นะครับตัวอย่างนะ อ่าเรากลับมาดูกราฟต่อครับ อ่าเราดูดาวโจนส์นิดหนึ่งนะดาวโจนส์พุ่งมาสองวันแล้วนะ นะครับแต่ว่าก็ยังมองเป็นการเด้งอยู่นะครับ คือก่อนหน้านี้เขาลงมาจากตรงนี้ สามหมื่นเจ็ดนะครับ สามหมื่นเจ็ดแล้วก็ลงมาเด้งลงมาเด้งลงมา ตรงนี้เริ่มยก high ยก low นะครับเดี๋ยวเราดูสัดส่วนนิดนึงนะถ้าเราเทียบ high นี้นะครับมาติดแนวสำคัญแล้วเริ่มจะย่อนะครับแต่ว่า ในในชุดตรงนี้ ลองวัดขึ้นไปนะ อ่ามันติดแนวสำคัญโซนแรกแต่ว่า มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้เหมือนกันนะครับถ้าไอชุดนี้ย่อมาไม่ลึกมากนะ ถ้าชุดที่ย่อมาเนี่ยนะครับวันสองวันเนี่ยมันย่อไม่ลึกมากไม่มาซ้อนหัว ตรง สามหมื่นสามพันแปดร้อย เนี่ยภาพมันก็จะเป็นการย่อนะครับแล้วก็ขึ้นไปชุดหนึ่ง นะครับระยะสั้น ตัว ยู เอส สามสิบ นี่ย่อลองน่าจะโอเคกว่านะ นะครับระยะสั้นให้ย่อมาก่อนแล้วค่อยค่อยลองขึ้นไปนะครับไปไป take profit นี่ครับโซน สามหมื่นห้าพันห้าร้อย กับ สามหมื่นหกพันสองร้อย นะครับทีนี้แนวย่อมันถึงไหนนะ คร่าวๆนะครับโดยสัดส่วนเวลาเราวัดเนี่ยเราวัดจากชุดก่อนหน้าก็ได้ครับแบบนี้เลย high low เนี่ย นะครับต่อราคานิดนึงนะต่อราคาเขาหน่อยนะครับ นะครับถ้าถ้ามันย่อมาลึกหน่อยอาจจะโซนประมาณนี้ไหมนะครับ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นสามพันแปดร้อย เนี่ยพอจะรับลองได้นะครับแล้วก็ไป take profit ด้านบนเมื่อกี้นะ อันนี้ ยู เอส สามสิบ นะครับ นะครับดูกองทุนทองคำนิดนึงนะครับกองทุนทองคำเมื่อคืนก็ อันนี้รายสี่ชั่วโมงนะนะครับ เขาก็ไล่ซื้อกลับมาเมื่อคืนนะ อันนี้สี่ชั่วโมงนะครับ แท่งเมื่อคืนก็จะเริ่มตั้งแต่โลนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ซื้อขึ้นไปนะ นะครับแล้วก็ก่อนปิดตลาดย่อมาหน่อยหนึ่ง ก็ดูแล้วเนี่ยกองทุนน่าจะ short กลับไปบ้างแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวถ้ามันผ่าน high ไป นะครับเดี๋ยวเราจะเห็นตอนช่วง สองทุ่มสามสิบของทุกวันนะครับสองทุ่มสามสิบเราดูว่ากองทุนเขาจะทำอะไรนะ นะครับถ้าถ้าวันนี้ไปเห็นเขาเปิดเหนือ high นี้ไปเนี่ยแสดงว่าเขาจะเอาขึ้นนะ ตอนนี้โมเมนตัมเหมือนจะเอาขึ้นแล้วนะ นะครับแต่ว่ากลางวันเราดูข้อมูลก็ไม่เห็นแค่นั้นเองนะครับ อ่าตัวนี้นะไปค้นใน TradingView จะใช้ชื่อ จี แอล ดี นะครับ TradingView นะครับ เอส พี ดี อาร์ Go นะครับไว้ดูไว้ดูแนวโน้มทองคำนะครับ อ่าถัดมาเรามาดูคริปโตนิดนึงนะคริปโต บี ที ซี อี ที เอช นะครับ บี ที ซี เช้านี้ได้ย่อก่อนนะครับ อันนี้สี่ชั่วโมง เมื่อวานเขาเด้งมานิดนึงนะครับอันนี้อันนี้เราเห็นว่าทำ high ไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับย่อลงมาแล้วก็เด้งนะ คือดูโมเมนตัมมันเป็นการเด้งเพื่อจะลงต่อนะ อ่า ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เราดูสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเขาหลุด low มาก็จะลงเหมือนกันนะ เดี๋ยวถ้าหลุดตัวสี่ สี่หมื่นห้าร้อยนะมีโอกาสจะลงมาถึงนี่นะครับสี่หมื่นสี่ร้อยนะครับสี่หมื่นนะครับ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยทิศทางก็คือ การเด้งเพื่อจะลงต่อมาทางนี้นะ นะครับระยะสั้นก็คือถ้าใครเทรดมาก็จริงๆน่าจะ sell มาแถวนี้แหละ นะครับ stop loss ก็ตรงนี้ นะครับคาดหวังว่ามันจะลงแถวนี้นะ ที พี แถวนี้ นะครับแต่ว่า confirm ด้วยการหลุด low ก่อนนะถ้าไม่หลุดเนี่ยก็ไม่ชัวร์ นะครับแต่ถ้าหลุดเนี่ยชัวร์เราถือมาได้ทางนี้เลย นะครับถ้าใครบอกว่าทนรับความเสี่ยงได้หน่อยก็ เอส แอล สองอยู่นี่นะ นะครับมันอยู่ที่ล็อตเราด้วยนะมันอยู่ที่ lot size เราด้วยนะครับคือ บิตคอยน์หลังๆมันเป็นการพักนะครับแนวโน้มก็ไม่ชัดเจนนะครับลักษณะแบบนี้นะเป็น เป็นไส้แบบนี้นะครับถ้าเราไป buy ตามเรียบร้อยมันรูดมาแท่งเดียวเป็นลมเลย นะลองลองดูแล้วกันนะ คาดว่าอ่า บี ซี นะครับ มีโอกาสจะย่อลงมาต่อได้นะ อี ที เอช นะครับ คล้ายๆกัน อ่า อี ที เอช ก็ส่งคล้ายๆกันนะ อี ที เอช เราดูจากตรงนี้แล้วกันแล้วกันเนาะ High แล้วก็ Low นะครับไม่ใช่ที่เด้งนะ อี ที เอช นะครับ ถ้าเด้งเด้งกลับมานะครับ ถ้าจะถ้าจะ sell นะให้เขาเด้งกลับมานิดนึงดีกว่านะครับสอง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเนี่ยทางนี้น่าจะดีกว่าจะได้เปรียบกว่านะครับ แล้วก็คาดหวังว่าเขาจะย่อลงมาให้เรา take profit ทางนี้นะนะครับ เหมือนกันก็คือมันต้องผ่าน low เดิมมานะถึงจะลงนะครับ ในในภาพก่อนหน้าเนี่ยตัว อี ที เอช เนี่ยมันเป็นภาพขึ้นมาก่อนแล้วย่อนะ ก็คือก่อนหน้าแบบนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ย่อพอถึงแนวสำคัญเนี่ยเขาจะพักนะครับ วงจรน่าจะเป็นศูนย์เป็นหนึ่งแบบนี้ครับสองแล้วก็เป็นคลื่นสามเนี่ยอันนี้เป็นคลื่น A เป็น B แล้วก็จะทิ้ง C มานะครับ ชุด C เนี่ยถ้ามันลงมายังไม่แหลมหัวนี้นะก็เดี๋ยวมันจะกลับขึ้นไปหมายความว่าถ้าเรา sell ลงมา อาจจะต้อง take profit ตามแนวสำคัญนะครับ ไม่ไม่งั้นเขาจะพาเราขึ้นไปไกลกว่าเดิมนะครับอ่าประมาณนี้นะนะครับ อันอื่นคล้ายๆกันนะครับ ตัว บี เอ็น บี ก็คล้ายๆกันย่อเหมือนกันนะ บี เอ็น บี ก็น่าจะย่อประมาณนี้ฮะถ้าหลุด low ก็ลงนะนะครับ ถ้าหลุด low ก็ลงมาโซนนี้อ่าภาพก็จะประมาณนี้ low อยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า นะครับ ถ้าหลุดลงมาก็ สามร้อยแปดสิบสอง สามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ อีกตัวเป็นตัว Solana คล้ายๆกันครับ อ่าตีมันมันทรงเดียวกันหมดเลยนะ คริปโตนะครับ อันนี้ผมพูดสี่ตัวใหญ่นะอ่าลองเอาไปประยุกต์ดูแล้วกันนะครับ ตัว Solana อันนี้เลย low ไนเอาวัดแบบนี้เลยก็ได้ครับ ก็ให้ดูถ้าใครเทรดตัวนี้นะ Solana ให้ดูโมเมนตัมในตัว Bitcoin นิดนึงนะ ถ้า Bitcoin ลงเขาจะลงด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่นะ โดยส่วนใหญ่นะครับ ก็ถ้าหลุด low มาก็ลงมานี่นะแปดสิบหกนะครับ แปดสิบสี่ นะครับ ไอเดียของ เอ็กซ์ ยู ภาคเช้านะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับ ตัวดอลลาร์เด็กนะครับ ตัว ยู เอส สามสิบ ตัวทองคำตัวคริปโตนะ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ